ดวงชะตาท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคม จังหวะดวงชะตาพลิกร้ายกลายดี จังหวะเปลี่ยนแปลงในเดือนสิงหาคมนี้ฟันธง เพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในราศีสิงห์ราศีสิงห์เนี่ยก่อนหน้านี้ก็แล้วกันคือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยดาวเสาร์เล็งชาวราศีสิงห์ก็มีชีวิตเหมือน เหี่ยวแห้ง เฉา เหงา หงอย ง้องหงองเป็นไหมนะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาจนถึงต้นปี หกแปด ที่ผ่านมานั้นชาวราศีสิงห์รู้สึกเครียดกดดันตกงานตำแหน่งไม่เลื่อน ทะเลาะกับแฟนแฟนมีชู้แฟนนอกใจเธอปันใจนะเป็นไหม อึดอัดติดขัดมันเหี่ยวแห้งมันเจ็บป่วยมันมีปัญหามันไม่เป็นปกติชาวราศีสิงห์มันเป็นสภาพอย่างที่ได้บอกได้กล่าวนะและสิ่งที่เป็นไปคืออะไร นับตั้งแต่วันที่สิบเก้าพฤษภาดาวเสาร์จรพ้นการเล็งแต่หลังวันที่ ห้าพฤษภาก่อนที่ดาวเสาร์จะยกราหูยกมาเล็ง ก็มีกรรมเก่าบางประการที่เป็นวิบากอันเราต้องชดใช้เช่นหนี้สินภาระหรือความทุกข์อยู่ในอกแต่เป็นงี้นะถ้าอยู่ดวงเดียวเนี่ยมันให้ทุกข์นะแต่พอเสาร์มาร่วมอีกดวงหลังวันที่ยี่สิบสามสิงหาเนี่ย มันจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสแล้ว มันจะทำให้มีแสงสว่างในความมืด คุณรู้ไหมว่าความสว่างที่มันจะสว่างมากมันคือสว่างท่ามกลางความมืดอาจารย์ถือว่าดวงชะตาชาวราศีสิงห์เนี่ยจะมีแสงสว่างท่ามกลางความมืดหลังยี่สิบสองสิงหา ถึงแม้ว่ามันจะปลายเดือนแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังพอมีความหวังเพราะในเวลานี้ตั้งแต่กลางกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงวันที่สิบหกสิงหาดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์คือดาวอาทิตย์โคจรเป็นวินาศแก่ตัวเองเรียกว่าตนุวินาศแปลว่าทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจแปลว่าหวังอะไรก็ไม่ได้อย่างหวังแปลว่ามันเป็นจุดที่ควบคุมบริหารจัดการอะไรไม่ได้เลยชาวราศีสิงห์อยู่ในช่วงที่ ใบ้แดกอาการที่เรียกว่าเป็นอาการที่ไม่สามารถคอนโทรลเหมือนสภาวะที่เราคันข้างหลังแล้วมือจะเกาก็เกาไม่ถึง มันต้องพึ่งคนอื่นให้ช่วยเกา มันเป็นสภาวะที่อึดอัดแต่พอพ้นสิบเจ็ดสิงหามันค่อยๆดีขึ้นยี่สิบสอง ยี่สิบสามสิงหาดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเจาะลึกไปในเรื่องของการงานดาวการงานของชาวราศีสิงห์คือดาวศุกร์ดูตามภาพประกอบลัคนาราศีสิงห์แล้วดูคำว่ากรรมะในช่องที่เป็นตัวหนังสือกอไก่หากาศมอม้ากรรมะกรรมะคือราศีพฤษภแปลว่าเรือนงานมีเลขหกเป็นเจ้าเรือนเลขหกจรเข้าตรงไหน เลขหกจรเป็นราชาโชคตอนนี้เลขหกเนี่ยจรเป็นจุลจักรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมดาวกัมมะจรเป็นจุลจักรและเป็นลาภะพอที่จะมีโอกาสได้บ้างลาภะแปลว่าโอกาสอันเกิดขึ้นจากการงานที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าแพรพันอาหารดนตรีศิลปะบันเทิงหรือสื่อโซเชียลต่างๆถ้าเกิดคุณมี activity หรือกิจกรรมที่ได้กระทำจะน้อมนำไปสู่โอกาสคือลาภะไงคือมีโอกาสที่ได้โชคลาภหรือลาภะอยู่บ้างเพราะฉะนั้นอย่างนี้มันต้องใช้ของดีแล้วหนุนเสริมใช้สีพึ่งโหราธิบดีสีปาก เพื่อเจรจา เพื่อซื้อขาย สีพึ่งโหราธิบดีอย่างนี้เป็นมงคลชัย อธิษฐานสีปากโดยว่าพระคาถาว่าจิตติมิติจิตติมิติจิตติมิติโชคลาภเงินทองค้าขายดีผู้ใหญ่เมตตาเงินทองไหลมาเทมาณชาลิติและสีปากเป็นของมงคลขวัญกำลังใจ มันไม่ได้ง่ายเลยสีพึ่งเนี่ยอาจารย์เป็นผู้รวบรวม สีพึ่งครูบาอาจารย์หลายร้อยเกจิอาจารย์ในอดีตอายุตั้งแต่เกือบร้อยปีจนถึงร้อยกว่าปีขึ้นไปหุงกวนผสมในมวลสารว่านมหามงคล ติดต่อสอบถามมาที่ไลน์ดีว่าแอดวิรูปักขวามือร่างสุดเห็นไหมมีจำนวนจำกัดเห็นไหมจำนวนสร้างไม่ได้เยอะ เป็นรุ่นปิดตำนานนี่ต้องมี มันชาวราศีสิงห์เนี่ยจะเห็นได้ว่าเป็นจุดจังหวะที่จะเป็นโอกาสเป็นจุดจังหวะที่จะเป็นช่องทางเป็นเวลาที่จะพอมีโอกาสฟุกๆได้บ้าง แต่ถึงอย่างไรก็ตามที ถ้าจะลงล็อกถึงเต็มที่ต้องเข้าเดือนกันยายนต้องมาว่ากันอีกที เพราะฉะนั้นตอนนี้ ราศีสิงห์เนี่ย มันเหมือนคนถูกล้อมกรอบเข้ามุมอับถ้าตัวเองไม่มีปืนไม่มี เอฟ สิบหก ไม่มีโดรน ไม่มีกริฟเฟนเสร็จ คุณต้องมีของบ้างแหละเวลานี้ เพราะคุณถูกเสาราหูจะมาเล็งดาวประจำตัวดาวอะไรหลายอย่างก็โคจรเป็นวินาศเนี่ยมันมันไม่ถูกล้อมกรอบ คนมันต้องมีของสิใช่ไหม อาจารย์ก็เป็นคนที่เคยผ่านความยากลำบากก็ใช้สีผึ้งใช้น้ำมนต์เพราะนั้นนี่คือเหตุที่เวลาอาจารย์มาดูดวงแล้วเห็นคนมีเคราะห์อาจารย์ จึงแนะนำในสิ่งที่ตัวเองก็เคยใช้ตอนตัวเองมีวิกฤตเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเป็นมงคล ช่วยปลุกปลอบเสริมหนุนมันถึงผ่านมาได้ก็บอกในสิ่งที่ตัวเองผ่านมานะ ไม่ใช่ว่าดูร้ายแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือต้องบอกให้ทราบ มันคุณที่เกิดในราศีสิงห์ถ้าเป็นเรื่องราวของการงานเนี่ยถ้าดูแล้วนะสภาพการงานมันเป็นจุดที่เปลี่ยนย้ายเลิกเริ่ม และจงกล้าที่จะเริ่มต้นและถ้าเริ่มต้นได้ในจังหวะนี้นะ ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะดีมากถ้าย้ายได้เริ่มต้นใหม่ได้ ปักหลักให้ได้ ขยับให้ได้เปิดตัวให้ได้ ไลฟ์สดเปิดตัวนะเป็นผลดีแน่นอน เพราะมันจะมีการปริวัติคือเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหลังวันที่ยี่สิบสองสิงหาไปแล้วซึ่งมันมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนควบคุมยากตอนนี้ควบคุมได้เข้าใจไหมครับจนถึงยี่สิบเอ็ดสิงหาส่วนในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการเงินสภาพดาวการเงินเนี่ยของชาวราศีสิงห์คือดาวพุธดาวพุธตอนนี้ก็โคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาตั้งแต่วันที่สามสิงหาคม จนถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคม โอ้โหเหนื่อยนะแปลว่าได้มาก็มีรายจ่ายได้มาก็ต้องมีการจ่ายมีรายจ่ายมีภาระมีสภาวะที่เหนื่อยไม่ธรรมดาก็ต้องอดทนผมก็เคยผ่านมาหมดแล้วยืมเงินแลกเช็ควิ่งเต้นโอ้เหนื่อยแต่พอเลยวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมไปแล้วนะดาวพุธจะโคจรเข้าทับดวงชะตาราศีสิงห์และมีตำแหน่งเป็นราชาโชคและมหาจักรเออปลายเดือนพอเป็นที่หวังและถ้ามองยาวๆไปให้ชื่นใจว่าหลังสิบเอ็ดกันยายนดาวการเงินจะโคจรเป็นมหาอุดและเป็นทั้งเกษตราธิบดีเออยิ่งดีเว้ยเห็นไหมมองถ้ามองไปมันมีความหวังเนี่ยมันดีก็แปลว่ามันจะได้ชื่นใจว่ามันมันผ่านไปได้มันต้องต่อสู้ให้ผ่านไปให้ได้นี่คือความหมายอย่างนี้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่ต้องบอกให้ชาวราศีสิงห์ได้ทราบกัน นะครับเพราะฉะนั้น ความรักเหรอ ถ้าพักเอาไว้ก่อนได้จะเป็นการดีคนมีครอบครัวแล้วหยุดทะเลาะหยุดขัดแย้งไม่บริโภคร่วมไม่ประทะเออเธอจะว่าอะไรก็ว่าไป หาอะไรมาอุดหูไว้อย่าไปฟังใครเป็นโสดอย่าเพิ่งไปมีใครดำรงตนเป็นโสดต่อไปตัวกูยังไงเอาไม่รอดจะมีใครใช่ไหมคิดดูให้ดี นะ คือถ้าเกิดใครอยู่ราศีสิงห์แล้วไปแอบมีกุ๊กมีกิ๊กอะ หลังวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงปลายปีหรือต้นปีหน้านะสงครามความลับเปิดเผยสงครามบอกได้เลย รู้อยู่กับใจตน ราศีสิงห์ก็ให้ผ่านไปใช้สีผึ้งตามที่อาจารย์ว่าเป็นมงคลขวัญกำลังใจขอให้ผ่านเรื่องร้ายกลายดี และจังหวะนี้เนี่ยหนักเหลือเกินราหูก็มะเร็งเสาร์ก็มะเร็งคุณคงจะต้องหาสิ่งที่เป็นมงคลไว้คุ้มครองดวงชะตา คือพระราหูแปดทิศพระราหูแปดทิศเนี่ยไปทำพิธีมวลสารสี่ภาคเมื่อต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาตะลุยไปเลยนะสี่ภาคภาคเหนือวัดพระธาตุหริภุญชัยภาคอีสานวัดสารอยพระรามหลวงนครราชสีมาภาคใต้วัดนางพญานครศรีธรรมราชและวัดพระมหาธาตุเมืองนครแล้วมาทำพิธีภาคกลางเสกใหญ่ยี่สิบสี่พฤษภาสี่ สี่การวาระสนใจติดต่อที่รายดีแอดวิรูปักษ์นะครับต้องมีไว้ฮะราศีสิงห์